สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ ช่วยครอบครัวผมด้วย กู้ภัยสงสารเด็กชายเจ็ดขวบไม่ติดโควิด แต่ยกมือไหว้ขอให้มารับครอบครัวไปรักษา อยู่กันเก้าคนติดโควิดไปแปดคน เหลือเด็กชายเจ็ดขวบไม่ติด แต่ยกมือไหว้ขอให้เจ้าหน้าที่มารับคนในครอบครัวไปรักษา สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เจ้าหน้าที่ อาร์ เอ็กซ์ พี เอส ยู รวมใจ และอาสามูลนิธิป่อเต็กตึง สวมชุด พี พี อี เดินทางไปยังบ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ดทับสิบ ซอยสุขประชาสรรค์สอง ตำบลปากเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี หลังเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ได้มีการทำการตรวจสวอปให้กับครอบครัวที่บ้านหลังนี้ หก คน และพบว่าทั้งหมด ห้า คนติดเชื้อโควิด สิบเก้า มีเพียงเด็กชายวัย เจ็ด ขวบ ชื่อน้องบาส ซึ่งไม่พบผลบวกเพียงคนเดียว ระหว่างที่เจ้าหน้าที่พูดคุยและตรวจสอบเอกสารหลักฐาน ปรากฏว่าน้องบาสได้ถือถุง ซึ่งมีบัตรประจำตัวประชาชนของคนในครอบครัวมาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ น้องบาสยกมือไหว้ กล่าวอย่างไร้เดียงสาว่า ที่บ้านทุกคนติดเชื้อโควิดหมด เหลือบาสคนเดียวครับ ที่รอดไม่ติดเชื้อ อยากให้หน่วยงานรัฐมารับตัวคนในบ้านออกไปรักษา ส่วนตัวน้องบาสไม่ติดไม่เป็นไรครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้สร้างความประทับใจ สะเทือนใจ และเห็นใจเด็กน้อยรายนี้ รวมทั้งต่างชมเชยว่าเป็นเด็กที่พูดจาฉลาดฉะฉาน ออกมาจากใจของเด็กน้อยเอง ส่วนยายน้อยอายุ ห้าสิบห้า ปี ซึ่งเป็นยายของน้องบาส เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าที่บ้านอยู่ด้วยกันทั้งหมด เก้า คน มีตน สามีอายุ ห้าสิบหก ปี รวมทั้งพ่อแม่ของน้องบาสและหลานๆทั้งหมด ได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด และพบว่าทั้งบ้านติดเชื้อทั้งหมด แปด คน น้องบาสคนเดียวที่มีผลเป็นลบ ตอนนี้คนในบ้านถูกส่งตัวไปรักษาแล้ว สาม คน เหลือ หก คน อยู่ที่บ้าน ตนเองสงสารหลานมาก ไม่อยากให้เขาติดอีกคน อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับพวกตนไปรักษา เพราะตอนนี้ทุกคนมีอาการไอถ่ายเหลว ตนต้องแยกน้องบาสซึ่งยังเล็กให้ไปนอนอยู่ในห้องเพียงคนเดียว ไม่ให้มารวมกับใคร เพราะกลัวว่าหลานจะติดเชื้อตอนนี้ที่บ้านลำบากมาก ทั้งความเป็นอยู่ อาหารการกิน เพราะไม่มีใครสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ออกไปข้างนอกไม่ได้ กลัวจะนำเชื้อไปแพร่ให้กับคนอื่น จึงต้องเก็บตัว กักตัวอยู่แต่เพียงในบ้าน ผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่าครอบครัวนี้ คุณพ่อของน้องบาส ชื่อนายเจ อายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุ ชาลี ที่คอยออกนอกสถานที่เพื่อสนับสนุนช่วยเหลือเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึง และเป็นคนแรกที่ติดเชื้อโควิดจากการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือสังคม จนกระทั่งนำเชื้อมาติดภรรยา และคนในครอบครัวทั้งหมด โดยนายเจ นางสาวอ๋อย และน้องบอสอายุสองขวบ ซึ่งเป็นน้องชายของน้องบาสทั้งสามคนถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสนามแล้ว ที่บ้านจึงเหลือสมาชิกอีกหกคน มีเพียงน้องบาสคนเดียวที่มีผลเป็นลบอย่างน่าอัศจรรย์ จึงอยากให้หน่วยงานภาครัฐหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมารับตัวคนในครอบครัว รวมทั้งแยกตัวน้องบาสออกจากสมาชิกในบ้าน เพราะเกรงว่าจะได้รับเชื้อจากคนอื่น จนติดกันทั้งบ้าน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก ดอท คอม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ